ปองกูลยอดนักก๊อปวันนี้จะมารังสรรค์เมนูยำที่ไม่เคยทำสำเร็จยำโลกีสร้างโลกา พร้อมกับเมนูทอดที่กอดมาแล้วทุกความเจ็บปวด
ไอ้เนี่ยไม่ใช่ผิดอันน้ำปลาอยู่นู่น
เอาจะรอดมุย และในเช้าวันนั้นหน้าบ้านของปองกูล24 มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ฮ่าฮ่ามึงสื่อสารกับกู <laughs> จิตวิญญาณของความปริศนาที่มึงอยู่ตรงข้างหน้าของกูตรงนี้มึงสื่อสารกับกูแล้ว <laughs>
Yummy.
คืออยู่ดีก็มีกล่องนี้มาวางที่บ้าน อันนี้เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือพี่ต้องแจ้งผมก่อนถ้าพี่เอากล่องดำขนาดนี้มาวางหน้าบ้านแล้วนี่บ้านตรงข้ามโทรมาบอกคุณป๊อปฝากดูหน่อยกล่องดำอยู่หน้าบ้านนะฮะแต่พอลงไปแล้วผมเห็นนี่เลย Tasuko Challenge Chef in 2023 รายการกูเป็นเชฟแล้วเนี่ยแม่งคือจิตวิญญาณของกูกูคือจิตวิญญาณเชฟและด้านหน้าของกูนี่คือ Tasuko นี่ข้างในนี่ก็คือตอนนี้มี2รสรสกลมกล่อมและรส spicy อันนี้สิ่งสำคัญที่มีนั่นคือสารท้ารบ <laughs> อีหนูมึงท้ากูผิดคนแล้วผมเปิดได้เลยปะเนี่ย
เปิดได้เลยพี่ป๊อปดูซิเขาท้าอะไรมา
ชวาบ ใช่อยู่ยังไงอย่างนี้เปิดมาโอ้โห
เป็นใบอะไรพี่ป๊อป
ใบเซียมซี
เอาละเสี่ยงดวง
ใบเซียมซีปีนี้กูปีชงเลยนะณวันนี้มี challenge ให้คุณเป็นถึงความเจ๋งตัวตนเชฟเซฟสูตรมาถ้าถามถึงตู้เย็นแล้วนั้นไซโปรดจงใช้ตัวอักษรปอปลาเอ่ย ปอปลาไม่แน่ใจเลยว่าในตู้เย็นมีอะไรที่ปอปลาหรือเปล่า
แต่เขาท้าทายมามันต้องเป็นเมนูที่แบบปลุกจิตวิญญาณนิดนึงให้มีความแบบยิ่งใหญ่นิดนึงมันเสียศักดิ์ศรีนะเชฟหลายคนเลย
ศักดิ์ศรีของปองกูลยอดนักก๊อปมันอยู่ในมือกูแล้วเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่เป็นปอปลาในตู้เย็นกูจะออกมาทำให้หมด ปลาเหรอปลา ปวดหัวเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เนื้อปลากระพงขาวหั่นชิ้นแช่แข็งมาอยู่ในตู้เย็นกูได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอเคแม่งเอ้ยนี่คืองานศิลปะกูจะสร้างศิลปะที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเนื้อปลากระพงแช่แข็งปอปลา และ เมนูที่จะปลุกความเป็นเชฟของกูกับการศิลปะของกูในวันนี้นั่นก็คือ เสียงโอ้โหเหี้ยเอาจริงนะคุณนึกว่าถ่ายปองกูลยอดกอล์ฟนี่คือวันพักของกูนะกูว่าวันนี้หนักกว่าตอนกูไปเล่นคอนเสิร์ตอีกแต่นี่คืองานศิลปะครับทุกคนนี่คือเมนูปลากระพงชุบแป้งทอดเจอกับยำโลกีสร้างโลกาทุกคนมึงเนี่ยไม่รู้หรอกทักษะกูเนี่ยมันระดับโลกกูบอกเลยวันนี้กูจะจัดงานศิลปะในอาหารให้เกิดขึ้นมาอย่างยอดเยี่ยมที่สุดในโลกา
พี่โลเพเป็นใคร
นี่กูยังดูไม่ออกอีกเหรอ
พี่มดดำเหรอคะ
พี่บอล ตุ้ย
เหมือนพี่มดดำอ่ะ
ดูจากท่า
นี่ดูจากท่าใส่เสื้อมาห้อมใส่เสื้อมาห้อมดูจากท่าใส่เสื้อมาห้อม
ควานช้างควานช้าง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไอเคบอก
ลองพูดสักประโยคหนึ่งสิเขาจะได้รู้พี่ป๊อป
ความหยาบคายของจิตวิญญาณกูมันทำไปสู่หนทางแห่งความสว่างไสวของศิลปะ ข้างบ้านด่าไหม
เดาไม่ออกไม่รู้
ทำอาหารเลยไหม
ทำหาเลย
คุณเดาไม่ออกกันเนี่ย
ไม่เดามันไม่ออกให้คนดูเดาไปเรื่อยๆให้คนดูคอมเมนต์
นี่ไงเมนูปอปลานี่คือปอปลาปลากระพงราชาแห่งโปรตีน
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เขาบอกยืนบอกอยู่ตรงนี้เปิดมาเมื่อกี้นี่ปลากระพงมาเป็นตัวพี่เอาออกมาแล่อยู่ตรงนี้นะ นี่คือปลากระพงที่ชุบแป้งทอดนี่เป็นเมนูที่ผมไปตอนเดทกับคุณปา ไปที่เชียงใหม่ไปเจอปลาอย่างนี้แล้วก็ชุบแป้งแล้วทอดวันนี้ผมจะมาเอายำโลกีสถานโลกายำโลกีนี่คือยำที่แม่งปลุกความกระเฮี้ยนกระหือรือรวมวัตถุดิบที่มันปลุกความเป็นชายในตัวคุณเพราะฉะนั้นในวันนี้เมนูปลาชื่อของเมียเจอกับความเร่าร้อนของพ่อปองกูลยำโลกีสร้างโลกาวันนี้ละมึง
วันนี้พี่ปาไม่กลับบ้าน
แถวนี้น่าจะมี
ไม่ได้ไม่ได้
สปาคิตตี้ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราไปร้านน้ำยำเนี่ยเขาจะมีไอ้พวกน้ำเคี่ยวอยู่แล้วและเหล่านั้นน่ะเขาค่อยไปแบบเอาพริกเอาอย่างอื่นผสมเพราะฉะนั้นนี่เราตวงไปเลย
ไม่ตวงค่ะไม่ตวงค่ะ
ฮะ ฮะ
กะกะเอา
ไม่ได้ตวง
หุยกลิ่นเปรี้ยว
อ๋อไม่ได้ กินนี้เลยว่าตอนที่ไม่ได้อาบน้ำ อันนี้บอกกันตามตรงนะบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่ทำยำไม่เคยอร่อยเพราะว่าเป็นบ้านขี้งกเป็นบ้านแบบใส่มะนาวก็จะใส่น้อยมากมันก็จะแบบรสชาติมันเกี่ยวๆอ่ะเวลาเราไปดูพวกยำแบบที่เขาขายตามนั้นอันนี้ต้องพูดถึงแบบเหล่าพี่ๆ LGBT ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ๆ LGBT ถึงแบบทำยำอร่อยโคตรๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองใส่แบบเต็มๆดูซิฝีมือป๊อปปองกูลจะถึงไหม
ซึ่งเทปนี้เป็นจุดอ่อนพี่หมดเลยไม่ว่าจะเรื่องการทำน้ำยำที่ไม่แซ่บถึงใจแล้วก็การทำของทอดพี่มีปัญหาเรื่องของทอดมาตลอดเลยนะย้อนกลับไปดูได้เลย
จริง น่ากลัวมากไม่ไหวแล้ว พี่ถึงมีเตาไฟฟ้ามานี่ไงวันนี้พี่ไม่ยุ่งกับเตานู้นเลยนะ วันนี้ถ้าเป็น MasterChef หรือว่าเป็น Top Chef เนี่ยคือเป็นช็อตที่กล้องจะมาจับผมเลยก็แบบนี่คือวันที่คุณป๊อปปองกูลเขาเต็มไปด้วยจุดอ่อนของเขาเลยนะครับยำก็ยำไม่เคยอร่อยแล้วก็ทอดก็ทอดไม่เคยเหลืองส่วนใหญ่ออกมาน้ำตาลแล้วไหม้ไปเลย
แล้วก็เคี่ยวทิ้งไว้จนแบบว่ามันเข้มข้น
เป็นไง <laughs> มันหวานหรือมันเปรี้ยวคะ
มันหวานแบบ
หรือเติมน้ำ
เราใส่น้ำตาลเยอะไปป่ะ น้ำปลาตัดก่อนนะโอเคน้ำปลาตัดก่อน
อันนี้ไอ้เดี๋ยวไม่ใช่ผิดอันน้ำปลาอยู่นู่น
เอา อีเปรี้ยวยังไม่ออกเลย
อุ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันเปรี้ยวเกินนะ
เอาความเปรี้ยวจากมะขาม
ยังไปสนใจมันน้องมันคือศิลปะ ทำไมมันเหมือนมะม่วงน้ำปลาหวานวะอันนี้คือต้องเคี่ยวให้เข้มข้นจนกลิ่นมะขามเปียก กลิ่นมะขามเปียกมันหายไปก่อนกินก็ฟาบเข้าไปฟึบมันเหมือนไอ้นี่ไหมมะม่วงน้ำปลาหวานไหม
เหมือน
เราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนขอโทรหาลูกค้าบอกทำมะม่วงน้ำปลาหวานได้ไหมอันนี้น้ำยำผมได้รสประมาณนี้แล้วผมจะรู้แล้วว่าเบสของมันคือหวานคราวนี้มาถึงพระเอกของพวกเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับปอปาของเราจะไปเจอกับ Tasuko Batter Mix นะครับแป้งทอดกรอบที่เรียกว่า cassava flour นะครับหรือ flour มันสำปะหลังเป็นแป้งที่ไม่มีกลูเตนแน่และพิเศษไปกว่านั้นก็คือมีกากใยไฟเบอร์สูงครับและยัง
โทษ จะช่วย
อ๋อคุณหิวแสงเหรอ
จะช่วยแบบอ้าว
อ๋อและยังสามารถทอดกรอบได้นานมากถึง 40 นาทีเลยมี 2 รสชาติด้วยกันก็คือสีเหลืองนะครับรสกลมกล่อม original และอันนี้ครับสีแดงรส spicy เมนูที่เราจะทำในวันนี้จะใช้แป้งทอดกรอบ Tasuko รสกลมกล่อมครับทุกคนเรียบร้อยอันนี้คือง่ายๆเลยแล้วก็จริงๆแล้วใส่น้ำเข้าไป mix ทีเดียวจบ
จบค่ะ จริงๆอะใช้ง่ายมากใครๆก็ทำได้พี่ป๊อปก็มีแบบขั้นตอนการสอนอยู่ข้างหลังซองด้วย
อ๋อมีสอนอยู่หลังซองนี่ไง
ใช่ทำมาที่บ้านเลย
ใส่น้ำ180 ml แล้วก็ใส่นี้150 กรัม วันนี้จะเป็นวันที่เราจะแบบมากู้ชื่อจากเมนูของทอดของพวกเรา
ครั้งนี้ที่ Tasuko ให้โจทย์มาจะพังหรือจะปัง
ดูถูกความสามารถในด้านศิลปะทางอาหารของพี่เกินไปแล้ววันนี้แหละจะโชว์เลยเนี่ยตอนที่ดูที่เชียงใหม่ที่เขาทำอ่ะเขาชุบๆแล้วเขาก็แบบเนี่ยปาดปาดแล้วเขาก็ลงเลยอย่างนี้
เคยเห็นไก่ทอดที่เขาใช้มือทอดใช่ไหมพี่ป๊อปเราลองไหม
ฮะ <laughs> มันก็เป็นศิลปะเกินไปไอ้คุณปิมคุณมาช่วยผมก่อนเดี๋ยวมันไหม้ อันไหนที่ผมทอดแล้วไม่สวยผมมีวิธีทางออกอยู่อันที่สวยเราจะไปยำไงอันไม่สวยเดี๋ยวผมทำเอาเมนูให้คุณลองกินเลย
ได้เลยอุ้ยแต่มันสีเหลืองสวยนะ
จริงๆเราต้องไม่แงะนะสักพักมันจะแบบมันจะร่อนเอง
จริงเหรอคะ
ใช่
ร่อนยังไงคะ
แต่นี่พอส่งมาเราก็ต้องเล่นไง
ทอดเสร็จแล้ว
ไม่ต้องนำยำอะไรละ
เฮ้ย
โอเค ไอ้กรอบจริงอันนี้คือการทอดครั้งแรกที่เราสำเร็จเลยนะ
เหลืองทองสวยงามมากอาจารย์
โอ้โหผมกำลังอินกับรสชาติแห่งศิลปะตอนเนี้ยต่อให้ไฟเผาผมแม่งก็ไม่รู้สึกแล้วเพราะมันสวยงามจริงๆมันอร่อย ก่อนจะไปถึงยำเนี่ยตอนนี้นะ
อร่อยนะกรอบแต่ว่าร้อนเอ้ยอันนี้กรอบจริงอันนี้กรอบเลย
กรอบ
แต่ประเด็นคือสงสัยมากเลยมันอร่อยได้ยังไงพี่ไม่ได้ปรุงไม่ใช่หรอ
แป้ง เอียกูเกลียดการนำเข้าที่แบบยังไงก็คือก็ขายลูกค้าแหละโอเคเข้าใจแต่ก็บอกกันได้เดี๋ยวอ่าน
ที่มา
key message
มันอร่อยเพราะอะไร
แป้ง Tasuko Butter Mix นะครับไม่มีส่วนผสมของผงชูรสนะจ๊ะที่เราเห็นอร่อยอย่างนี้ไร้กังวลสำหรับผู้แพ้ผงชูรสนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพมากๆนี่ไงเขาเรียกปลาป๊อปเมนูปลาป๊อปหน้ามอชอ
อืม อุ้ย มันอร่อยเพราะว่ามันอยู่กับแฟนหรือเปล่า
ไม่ตอนนั้นก็คือเขาน่าจะหลงเสน่ห์ของพี่มากๆจนแบบเอ้ยป๊อปไปกินปลาป๊อปที่เชียงใหม่ปะล่ะแน่
อื ม
นี่มันจะออกมา feel อย่างนี้เลยปุ๋ยมาทดสอบ
อืม กรอบมาก
แต่ไม่ได้ใส่ซาวนะกรอบ
เฮ้ยรู้สึกภูมิใจอะพี่
อร่อยเห็นไหม
เดี๋ยวขอจิ้มหน่อยหรือพี่เปิดขายปลาป๊อปร้านปลาป๊อป
ใจที่บอกเปิดขายอ่ะก็รู้สึกท้อตั้งแต่ตอนแรกนะแต่ว่าอร่อยจริงถ้ารู้สึกว่าไม่อยากจะต้องคลุกผงอะไรแล้วไปที่รสสไปซี่เลยทีเดียวก็คือจบไม่ต้องมานั่งคลุกผงอะไรแล้วเพราะไอ้ผงนี้มีผงชูรสโทษที
เออแต่เนี้ยไม่มีเลยของเรา
อันนี้คือชิ้นหนึ่ง
Yummy.
นี่หอมแดงนี่ก็ต้องมาหอมแดงคุณชอบหอมเยอะหอมน้อย
ชอบหอมเยอะ
เออเขินอะไรอ่ะ
คุณไปเชียงใหม่ใช่ไหมแล้วคุณไปอ่างแก้วทุกวันในเพื่ออะไร
ใช่ <laughs> ไม่คือมีโอกาสได้ไปทำงานฝีมือที่ที่นึงแล้วเจ้าของร้านอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยหนูยังโสดได้ยังไง เขาเลยบอกว่าเขามีเทคนิคแบบให้คนมาจีบที่อ่างแก้วก็คือเราไปวิ่งที่อ่างแก้วใช่ไหมโดยที่เราต้องใส่ชุดแบบชุดวิ่งแบบจริงจังเทคนิคก็คือต้องใส่หูฟังเพื่อให้แบบรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยสนใจโลกเท่าไหร่ แบบ
ผู้ชายก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ไม่สนใจอะไรกูเลยมีเสน่ห์นะ
สมมติวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ใส่หูฟังนะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แล้วพอผู้ชายเข้ามาแบบว่าขอโทษนะคะขอโทษแล้ว อะไรนะคะ ใช่เสร็จปุ๊บอย่าวิ่งเร็วอย่าเป็นนักวิ่งห้ามนะไม่ใช่ว่าวิ่งแบบอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อวิ่งมาเอาต้ามาราธอนอย่างนี้ไม่ได้
ต้องวิ่งแบบเจ้ากับที่ให้เขาตามทันให้เขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมตัวเล็กบอบบาง
อ๋อนี่โอ้นี่หลักการขนาดนี้ต้องมีคนมาจีบแล้วแน่เลย
ไม่มีไม่มี
แค่นี้กูบอกได้เลยสร้างโลกาชัวร์ๆแค่นี้เลยนะ
พร้อมยำนะคะอาจารย์
พร้อมยำ
เซเซ
ใส่ลงไปก่อน ยำ น้ำปลา
เขาต้องแบบต้องเคาะนิดนึงนะคะเคยเห็นใน TikTok ไหมเคาะแบบ
เคาะขอบขอบ
เคาะ
พี่
ผงหนู
อุ้ย
มันต้องมาอย่างนี้นี่ยังน้อย
โอ้ยโอ้ยตายแล้วดี โอ้ยเดี๋ยวแต่ว่ามัน มะนาวเพิ่มอีกนิดนะพี่
มะนาวได้ที่ขาได้ที่ขา
มันยังไปค่อนไปทางหวาน น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาได้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
Yummy.
และนี่ก็คือเมนูปลากระพงชุบแป้งทอดยำโลกีผลิตอะไรนะ ยำโลกีสร้างโลกาว้าย ไอ้หนูแม่งคือศิลปะชั้นเลิศกูบอกเลยอันนี้แม่งรสชาติของมันนะแม่งไม่ได้เป็นแค่อาหารมันคือจิตวิญญาณของสิ่งที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของมึงโอ้โหความสวยงามไม่ต้องพูดถึงแม่งไม่น่าแดกก็เพราะการจัดจานนี่แหละ อร่อย แล้วยำอ่ะมันอยู่กับของกรอบอ่ะมันพอดีกันเลยอ่ะ มันเริ่มผลิตแล้วมันเริ่มผลิตโลกาของเราแล้ว จริงๆเวลาเรากินยำอ่ะเราชอบกินกับของกรอบๆนี่ตักมาอย่างนี้ แล้วเจอกับตักเข้าไปพร้อมกันคุณปิมคุณไม่กินเหรอ
ก็น้องตกกระป๋องแล้วตั้งแต่เทปที่น้องจิตหลุดเนี่ยมีคนเฉิดฉายแทนแล้ว แค่เห็นก็แบบแซ่บปากแล้วอะ
นี่ยังใส่ปลาร้าไม่เยอะนะ เอ็นดูคนกินปลาร้าไม่ได้เป็นไง
มันกรอบเลยอะกรอบนานนะกรอบนานเพราะว่าแค่สดนานมากจริงใครกับพี่บูม
ปั้น
ใครกับพี่บูมแบบ
ลูกค้าแบบเห็นบอก insert เป็นใครนะอ๋อเป็นคุณเคคุณบูมเอาผ่านแล้วค่ะ
ผ่านเลย
บราโว
มันแบบเผ็ดเปรี้ยวบวกกับความกรอบเก่งจัง
ผมบอกงี้นะหน้าตามันอาจจะแบบดูไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเขียวๆอะแต่ว่ารสชาตินี่คือหนึ่งในเมนูปองกูลยอดกรอบที่เด็ดดวงที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาหนึ่งเมนูเลยอันนี้จริง
จริงๆเพราะว่าของทอดประสบความสำเร็จแต่หลังๆอะลูกค้าบอกว่าคุณปริมไม่น่าเชื่อถือ
นะ
จริงๆมีคนบอกว่าคุณปริมอวยคุณป๊อปหรือเปล่าแบบเป็นเลขาก็ต้อง support หรือเปล่าไม่เลยคุณลูกค้า
ถ้าคุณดูปองกูลยอดกรอบทุกเทปอ่ะคนนี้คือคนที่ด่าปองกูลยอดกรอบเยอะที่สุดไปแล้วไปแล้ว
เหมือนกินยา
อันนี้อร่อยแต่เค็มมาก
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่แบบที่เขาท้าเรามาตอนแรกเป็นเมนูที่กลัวมากเพราะจุดอ่อนของเราทั้งสองอย่างเลยยำก็ไม่เคยสำเร็จทอดก็ไม่เคยสำเร็จโอ้ครั้งนี้ไม่หยุดเลย ไปลองดูกันนะจ๊ะ Tasuko Butter Mix กรอบอร่อยสุกได้ทุกคำสะดวกทำง่ายใครๆก็ทำได้ครับต้องแป้งทอดกรอบตา Tasuko ถ้าอยากได้นะครับก็ไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะจ๊ะแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำใกล้บ้านแล้วก็ในช่องทางออนไลน์ตอนนี้มีเพียบเลยหลังจากนี้นะครับฝากติดตามแคมเปญของ Tasuko Challenge นะครับที่จะท้าเชฟคนที่เหลือกับโจทย์ที่ไม่มีใครคาดคิดครับใครจะเป็นเชฟที่ถูกท้าใครจะปังใครจะพังติดตามความสนุกแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีกับ Tasuko by อุบลซันฟลาเวอร์จ้า
น้ำยำอะแซ่บมาก
วันนี้เราไม่ได้ผ่านไอ้นี่ไงไม่ได้ผ่านแบบครกอ่ะพอผ่านครกมันมะนาวมันเจอครกมันจะขมอันนี้ไม่ขมเลย
เราเคี่ยวเองก็อาจจะแบบสดทุกอย่าง
เออจริงๆน้ำตาลเกือบพังเพราะน้ำตาลนั่นแหละ
เอาจริงๆนะพี่เก่ง
เนี่ยพอเราพูดอย่างเงี้ยคนก็ไม่เชื่อ
เอ้านึกว่าปิดกล้องไปแล้ว
โอ้โหกูถือเก่งขนาดนี้
มาเร็วมากินกัน
บายบายบายครับ